สวัสดีครับผม วันนี้สิพามาพ้อ การยิงการเป่ากบครับ ไปเลยครับป่า ไปเบิ่งครับสิได้จักโต รอลุ้นครับ ใส่ใส่มานะเดี๋ยวเบิ่งอาวุธกันเนี่ย เบิ่งอาวุธเป็นจั่งใด สัมผัสเบิ่ง มันคือน้อยกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาสิคืองาม ฮะ เบิ่งเบิ่งเฮ้ย โอ้น้อยงามแฮงครับ ส่ำนิ้วก้อย เปรียบเทียบกับนิ้วก้อย เออ อาวุธ ใส่ใส่ลูกพลุเป็นไง นี่ปืนมันบ่ ลูกปืนมัน ไปรอติดตามมึง นี่บ่ครับหน้ายิงกบหน้านี่ โอ้ยผู้นี่ได้ใจอีหลีงามได้ใจแฮง ส่ำว่าเอาหญ้ามา หญ้าป่องเออ ครับเบิ่งเด้อสิไล่ลงให้เบิ่งครับ โตนบ่โตนครับผม แต่ว่าผมคาดว่ามันสิโตนแหละครับ นั่นดิหัวมัน สองหัวมัน ผู้ กลางหนอง นั่น เบิ่งครับ สิโดดบ่โดดครับ โดดบ่โดด หึ เห็นแต่ยุบหลุด โดดไม่โดดครับ โดดวะ กบน้อยโดดครับ พิจารณาเบิ่งครับ เป็นยังไงรอพิจารณาเบิ่งครับ ลองจอบเบิ่งครับ บ่เห็นโดดหนาอาจจะลงเลยครับ รอดู โอ้เห็นแต่ห้อยมันไปครับ บ่กดสต็อปไปก่อน เห็นแต่ห้อยมันไป นี่ ฐานทัพเจ้าขึ้นยิง เอาครับเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยครับ มันสิขึ้นบ่ขึ้น เงียบๆไว้ครับ เว้าแฮงบ่ได้ รอลุ้นเบิ่งครับตอนขึ้นสิเป็นจั่งใด หน้าตามันสิเป็นจั่งใดครับ บรรยากาศหนองไข่ผำครับ พุ่นขึ้นแล้วหัวหน้าพุ่น ผู้ซื้อขอนไม้พุ่น เห็นบ่พุ่น เห็นบ่ เออเอาโลด ขอนไม้ ดูนะครับ ตาจะเห็นบ่ เห็นบ่ผู้ครับ เบิ่งผู้เพิ่น เบิ่งลูกผู้แต่ลูกผู้ครับ เรียบร้อยบ่ โอ้ขึ้นนู่น ขึ้นทั้งฟังเลยครับ นั่นหัวมันครับ หัวถือครับพาด หัวมันครับ เห็นบ่ครับ กล่องอาจจะเป็นสั้นๆในมือสั่น ดูครับ ถือบ่ครับดอกนี่ โอ้ คือห่างเลยครับ ห่างมากครับนี่เด้อกลางๆเด้อกลางๆข้อเขาเด้อครับ เอา ครับ ดูนะครับ เออโบถือครับ กลางๆข้อเขาเลยครับ ยังอยู่ ยังอยู่ กบหน่อยครับ เรียบร้อย บัวถือครับพลาดแล้ว พลาดครับดอกนี้ รอโต้ไหมครับ รอไป ลงแล้ว ลงเดี๋ยวมันติดมันทำไมวะ โอ้มีตัวกบหน่อยๆ
เห็นตัวนี้
ไปครับรอเบิ่งตัวไหม ครับผม มาเบิ่งครับ อุปกรณ์ หยัง อุปกรณ์ยิงกบครับ ปืนเบาครับ ยินได้เสียงนะฟิตสักจึกครับ500ครับ500พร้อมส่งครับ ว่าเฮ็ดงามๆสวยๆงามๆครับ ไปอยากได้ครับ เดี๋ยวเสียวเบอร์ขึ้นไว้ให้ครับ เกือบสแลกให้พร้อมครับ เอาไปใส่ได้เลยครับบึง โอ้ งามกีกครับ ใส่สุดยอดครับ นิ้วก้อยล้มครับ บึง ใครอยากได้ครับโทรสอบถามได้ครับ อุปกรณ์หย่องเบาครับ ยามคืน <laughs> ไปครับฝากไว้ชั้นนี้ครับ ไปครับสวัสดีครับ